ค่ะทุกคนวันนี้นะคะออนก็พามาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ แต่ว่ามันจะอยู่เมืองอีกเมืองหนึ่งที่ห่างจากเมืองของบ้านออนที่ขับรถประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงได้ค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวออนจะให้ดู นี่จ้ะเป็นโบสถ์นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าเป็นโบสถ์แล้วก็เมื่อกี้ออนก็เข้าไปข้างในมาแล้วนะคะ คือเขาเปิดให้เข้านะคะ แต่ว่าเขาเปิดให้เข้าแต่ว่าเราไม่สามารถถ่ายรูปด้านในได้นะคะออนก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปด้านในมาให้เพื่อนๆทุกคนดูนะคะ ท่านผู้ชมทุกคนดูนะจ๊ะก็อย่างที่บอกว่าข้างในเขาก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะเราก็เลยไม่ได้ถ่ายออกมาแต่เสียดายมากเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าบทไหนที่เขาสามารถถ่ายรูปได้นะคะเดี๋ยวออนจะพาทุกคนเข้าไปแล้วจะถ่ายให้ดูว่าด้านในเป็นแบบไหนนะคะ แต่อยากจะบอกว่าคือโบสถ์ที่มีในลักษณะแบบเนี้ยจะมีค่อนข้างน้อยมากที่ประเทศเดนมาร์กนะคะถือว่าที่นี่ก็เป็น special ก็ว่าได้นะคะทุกคน เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าใครจะมานะคะ เดี๋ยวออนจะเช็คอินไว้ให้นะคะว่าที่ไหนนะคะ เดี๋ยวทุกคนสามารถถ้าใครจะมาเที่ยวเดนมาร์กแล้วอยากมาเที่ยวโบสถ์นี้เดี๋ยวทุกคนมาตามแผนที่ที่ออนไม่ใช่แผนที่นะคะ เป็นจุดเช็คอินของออนที่เช็คไว้ให้เลยนะคะ ก็ตามมาได้เลยนะจ๊ะนี่นะคะ มีฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวออนจะพาไปดูด้านล่าง คือด้านล่างอาจจะเป็น special ก็คือบ้านที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ทุกคน ท่านผู้ชมทุกคนค่ะ บ้านที่อยู่บริเวณนี้นะคะ เขาจะเป็นบ้านหลังเก่า นะ ทุกคนดูสิ บริเวณที่นี่นะคะ คืออยากจะบอกว่าสไตล์คือเขายัง keep ความเก่าแก่ของที่นี่ไว้นะคะ ยังดูเป็นความเป็นสีสีสลับสีนะคะ ทุกคนสวยงามมากนะคะ นี่เดี๋ยวออนจะดูให้ดูตรงนี้ นี่ค่ะ ทุกคนพอเราดูจากตรงนี้เราส่องขึ้นไป ความสวยงามตระการตาที่นี่คือสวยจริงๆค่ะทุกคน แต่ทุกคนค่ะ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าออนพูดเสียงดังไม่ได้ เพราะว่าที่นี่เป็นก็ต้องให้เกียรติสถานที่นิดนึงด้วยความที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราก็ต้องมีความเคารพนิดนึงนะคะ ต้องบอกเลยว่า ที่นี่เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งได้เหมือนกันของเมืองนี้นะคะ อย่างที่บอกนะว่าออนไม่สามารถเรียกชื่อได้ เพราะว่าชื่อภาษาเดนมาร์กบางชื่อ มันค่อนข้างที่จะเรียกยากนะคะนะลูกสาวออนคันแดงนะคะ ทุกคน นี่ทุกคนเดี๋ยวออนจะถ่ายให้ดูจากมุมนี้นะคะ สไตล์บ้านเก่าๆที่ออนเคยบอกทุกคนไว้นะคะ นี่จ้ะจะเป็นสไตล์แบบนี้เลยจ้ะแล้วก็ยาวไปถึงนู่นนะจ๊ะทุกคนจ้ะมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ บริเวณสวยงามมากเลยทุกคน เอางี้นะคะออนสัญญาว่าถ้าเกิดโควิดหายเมื่อไหร่ออนจะพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศเดนมาร์กนะคะ นี่ทุกคน วันนี้บรรยากาศดีมากทุกคนแบบแดดออกแล้วก็ไม่หนาวด้วยนะคะ อากาศเย็นๆกำลังสบายเลยทุกคน โอเคคลิปนี้ จุดท่องเที่ยวตรงนี้ออนจบไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูจุดท่องเที่ยวที่ใหม่ที่เรากำลังจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ยังไงฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ